ห้าข้อคิดเมื่อชีวิตเจอทางตัน ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตกำลังเจอเรื่องยาก ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วคุณจะรับมือกับมันได้ด้วยใจที่เป็นสุขค่ะ สัจธรรมในชีวิตคนเราถูกลิขิตไว้แล้วค่ะ ทุกอย่างเป็นไปตามลิขิต ไม่มีพบกันโดยบังเอิญในโลกนี้ ทุกคนที่เราพบกันถูกกำหนดให้มาพบกัน ดังนั้นให้เราปฏิบัติต่อกันอย่างดี เพื่อไม่ให้เสียใจทีหลัง จะอยู่ร่วมกันหรือแยกจากกันแบบไหน ทุกอย่างต่างถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ไม่สามารถต่อรองยื้อยุดฉุดไว้ได้ และต้องเป็นไปตามนั้น อะไรจะมาก็ต้องยอมรับมัน อะไรจะไปก็ต้องเข้าใจในสัจธรรมให้ได้ จงยอมรับตามนั้นและทำให้มันดีที่สุด ข้อต่อไปนะคะ มองข้ามไปบ้าง แกล้งโง่บ้าง คนโบราณว่าคนที่แกล้งหูหนวกเป็นใบ้จะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ตลอดชีวิต มันเป็นศิลปะของการอยู่ร่วมกันนะคะ บางทียอมขาดทุน ยอมเสียเปรียบบ้าง แบบที่เราไม่เดือดร้อน ไม่เสียหาย เท่ากับการเอาเปรียบคนอื่น เพราะเมื่อใดยิ่งให้ออกไป เรายิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเสมอ ข้อสามนะคะ ปล่อยวางเป็นเรื่องราวต่างๆ มันมีให้คิดทุกวัน หัดมองให้เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ยิ่งกุ้ม ยิ่งกังวล คุณจะยิ่งเครียด ยิ่งกดดันตัวเอง เอาเป็นเอาตายยิ่งทรมาน ทำใจให้ว่างนะคะ มองเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก จิตใจของคุณจะถูกปลดปล่อยจากพันธนาการนั้น ข้อสี่นะคะ คนฉลาดไม่โอ้อวด ไม่โต้เถียง ไร้ปัญญา ยิ่งพูดมาก ยิ่งผิดพลาดมาก บางครั้งการนิ่งเงียบทำให้เรารอบคอบมากขึ้น เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างหนึ่ง เหมือนคำกล่าวที่ว่าความนิ่งชนะทุกอย่างและมีค่าดั่งทองคำ และข้อสุดท้ายมีคุณธรรมนำชีวิต จิตใจที่มีคุณธรรมสำคัญมากค่ะ มากกว่าความสามารถ มีค่ามากมาย มากกว่าทองคำ จิตใจที่มีคุณธรรมคือต้นทุนชีวิต เป็นรากฐานของทุกสิ่งทั้งชีวิตของคุณ จะได้ดีแต่ถ้าไม่มีทุกอย่างคือสุข แล้วพบกับพี่ออยใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ